นิทานธรรมเรื่องวัดดอนบุญ ตอนเจ้าน้อยเด็กยอดกตัญญู วัดดอนบุญเป็นวัดใหญ่ มีพระสงฆ์สามเณรจำนวนมากรูปกว่าวัดอื่นๆในท้องถิ่นที่ใกล้เคียง นอกจากนั้นยังมีเด็กศิษย์วัดอาศัยอยู่ในวัดเป็นประจำอีกด้วยหลายสิบคน และก็ได้อาศัยอยู่กันอย่างมีความสุขไม่ต้องอดอยากโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน วัดนี้นับได้ว่าเป็นวัดที่อุดมสมบูรณ์ทีเดียว เพราะชาวบ้านทั้งหลายมีความสนใจ และนิยมทำบุญด้วยการอุปถัมภ์บำรุงในเรื่องถวายความสุขแก่พระสงฆ์สามเณรอย่างดียิ่ง ปกติวันธรรมดาเพียงอาหารที่ชาวบ้านใส่บาตรตอนเช้าก็มีมากมายอย่างเหลือเฟือ พระเณรฉันไม่ไหวทั้งมื้อเช้าและทั้งมื้อเพล จนเหลือให้พวกศิษย์วัดเก็บไว้บริโภคในมื้อเย็นอีกก็ยังไม่หมด ต้องเทให้เป็นทานแก่สัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในวัดเช่นพวกสุนัขแมวและไก่เป็นต้นวันละมากๆพวกสัตว์เหล่านั้นจึงอ้วนพีตามๆกันชาวบ้านต่างถิ่นที่มีสติปัญญาเมื่อมาถึงวัดดอนบุญ และยังไม่รู้ความจริงก่อนว่าวัดนี้พระสงฆ์สามเณรมีความเป็นอยู่อย่างอัตคัดหรือพอเป็นอยู่ได้อย่างผาสุกอย่างไร เพียงมองเห็นสุนัขในวัดเท่านั้นก็รู้ได้ทันทีว่าวัดนี้พระเณรเป็นอยู่อย่างสมบูรณ์ทุกประการ เพราะแม้แต่สุนัขในวัดก็ยังอ้วนท้วนตามๆกันอันแสดงให้เข้าใจได้ว่าพระเณรในวัดนี้ไม่ต้องประสบกับความอดอยาก หรือต้องลำบากด้วยการขาดแคลนสิ่งของขบฉันเหมือนอย่างบางวัด บรรดาเด็กศิษย์วัดดอนบุญนั้นซึ่งไม่ใช่ระยะการเข้าพรรษาก็มีอยู่ประจำเพียง สี่สิบถึงห้าสิบ คน เด็กเหล่านี้ล้วนเป็นบุตรของชาวบ้านตำบลหัวดงเกือบทั้งสิ้น ที่บิดามารดานำมาฝากไว้เป็นศิษย์วัดก็เพื่อให้ได้รับใช้พระและได้อาศัยพักอยู่ในวัดจะได้สะดวกต่อการศึกษาเล่าเรียน เพราะมีโรงเรียนประชาบาลอยู่ในวัดนี้เองนอกจากนั้นก็ยังมุ่งหวังเพื่อที่จะให้บุตรของตนได้รับการอบรมสั่งสอนจากพระโดยใกล้ชิดอีกด้วย เพราะมีความห่วงใย และมีความหวังดีต่อบุตรตนเป็นที่ตั้ง โดยที่พิจารณาเห็นว่าบุตรตนนั้นเป็นชายจะต้องมีความรับผิดชอบเรื่องการประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองและดำรงวงศกุลสืบไปในอนาคต หากได้รับการอบรมและได้รับการสั่งสอนจากท่านผู้ทรงศีลทรงธรรมตั้งแต่ยังเยาว์วัยอยู่ ก็น่าจะเชื่อได้ว่าต่อไปเติบโตขึ้นก็จะเป็นผู้มีนิสัยและเป็นผู้ประพฤติดีงามโดยเฉพาะจะได้รู้เรื่องอันเป็นบาปบุญเป็นต้นก่อน แล้วละเว้นไม่ประพฤติในสิ่งที่ต้องเดือดร้อนเสียหายในภายหลังตลอดจนรู้จักปฏิบัติตนให้เป็นคนดีอันจะเป็นที่ชื่นใจ และทำให้บิดามารดามีความสบายใจคลายความห่วงใยได้ต่อไปด้วย เพราะฉะนั้นบรรดาชาวบ้านจึงนิยมนำบุตรของตนเข้ามาฝากพระให้อยู่เป็นศิษย์วัดเกือบทั่วกัน แม้แต่บางรายจะเป็นผู้มีฐานะและความเป็นอยู่อย่างดีก็ตามที แต่ในหน้าเข้าพรรษาในวัดดอนบุญมีเด็กศิษย์วัดเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมทุกปี เพราะมีผู้เข้ามาอุปสมบทเป็นพระและอยู่จำพรรษาที่วัดนี้ปีละมากๆญาติโยมของพระบวชใหม่ที่ยังมีความเป็นห่วงพระของตนอยู่จึงฝากเด็กที่เป็นบุตรหลานหรือญาติสนิทให้เข้ามาอยู่เป็นศิษย์วัดด้วยเพียงชั่วระยะหนึ่ง เพื่อคอยรับใช้และปฏิบัติพระบวชใหม่จนกว่าจะออกพรรษาและเมื่อพระที่เป็นญาตินั้นลาสิกขาบทออกจากวัดไปแล้วเด็กศิษย์วัดประเภทนี้ก็ลาวัดกลับไปอยู่บ้านด้วย แต่ที่ยังตกค้างวัดคือไม่ออกวัดตามญาติตนผู้ลาสิกขาบทแล้วก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน โดยเด็กพวกนี้มักจะเป็นเด็กที่ติดวัด เพราะมีเพื่อนอายุรุ่นราวคราวเดียวอยู่ร่วมกันมาก จึงอยากจะอยู่กับเพื่อนต่อไปอีกบ้างเป็นเด็กที่รับใช้พระคล่องแคล่วดีปฏิบัติพระดีมีมารยาทเรียบร้อย เมื่อเข้ามาอยู่เป็นศิษย์วัดเพียงชั่วระยะไม่กี่เดือนพระเณรในวัดก็เกิดความเมตตาและมีความเสียดาย แล้วขอกับบิดามารดาหรือผู้ปกครองของเด็กนั้นเพื่อได้อยู่เป็นศิษย์วัดในความปกครองของพระที่มีอาวุโสบางรูปบ้าง แต่เด็กศิษย์วัดทั้งหมดนี้มีเกณฑ์การออกจากความเป็นศิษย์วัดกลับไปอยู่บ้านในเมื่อเด็กผู้นั้นเรียนจบชั้นสูงสุดของโรงเรียนประชาบาล คือสอบไล่ได้ตามหลักสูตรชั้นประถมปีที่สี่แล้วซึ่งเด็กจะมีอายุราว สิบสองถึงสิบสี่ ปีพอจะไปช่วยงานทางบ้านเช่นเลี้ยงโคกระบือทำนาทำไร่ และทำงานด้านอื่นๆไปแล้วบิดามารดาหรือผู้ปกครองเด็กก็จะมาขอลาให้บุตรของตนออกจากวัดไป แต่บางรายก็มาขอลาบุตรตนออกจากวัดเพื่อส่งไปเรียนต่อในชั้นมัธยมที่อำเภอบ้างที่จังหวัดบ้าง และส่งไปเรียนถึงที่กรุงเทพบ้างก็มี แล้วแต่กำลังและความสามารถของแต่ละคนแต่ละคนที่จะส่งเสีย หรือขอฝากฝังบุตรตนให้ไปเล่าเรียนต่อได้ณที่ใดแต่ว่าเด็กศิษย์วัดบางคนมีอัธยาศัยที่ชอบวัดและมีความศรัทธาในพระศาสนา ทั้งบิดามารดาก็คล้อยตามเมื่อเรียนจบชั้นประถมปีที่สี่แล้วก็บรรพชาเป็นสามเณร แล้วศึกษาพระปริยัติธรรมอยู่ที่วัดอีกต่อไปก็มีบ้างเพราะฉะนั้นในวัดดอนบุญ จึงมีสามเณรน้อยๆที่มีอายุ สิบสองถึงสิบสาม ปีขึ้นไปอยู่หลายรูปด้วยกัน เมื่อพระมหาชวนย้ายมาอยู่เป็นเจ้าวาดวัดดอนบุญในปีนั้นเป็นระยะเดือนหก เพราะได้ย้ายมาเมื่อการฌาปนกิจพระครูจ้อยเจ้าวาดรูปเก่าเสร็จแล้ว ในระยะแห่งเดือนแรกที่ผ่านไปและย่างขึ้นเดือนที่สองนับแต่ที่พระมหาชวนมาอยู่วัดนี้ก็ได้วางใจเฉยๆในเรื่องการปกครองพระสงฆ์สามเณรตลอดจนเด็กศิษย์วัดในวัดดอนบุญ เพราะต้องการจะสังเกตดูความเป็นไปต่างๆให้ชัดเจนก่อนจะตัดสินใจทำการปรับปรุงแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงเรื่องระเบียบปกครองบางอย่างในวัดเพื่อให้เรียบร้อยยิ่งขึ้นพระสงฆ์สามเณรและเด็กศิษย์วัดเคยอยู่กันอย่างไรและเคยปฏิบัติกิจวัตรกันเช่นไรก็คงไว้อย่างนั้นและเช่นนั้นไปก่อน แต่ก็เป็นที่เบาใจได้มากเพราะท่านพระครูเจ้าอาวาสองค์เก่าได้วางระเบียบการปกครองเรื่องต่างๆในวัดไว้เป็นอย่างดียิ่งทุกเรื่อง นับตั้งแต่การฉันอาหารของพระสงฆ์สามเณรในวัด โดยทุกรูปจะต้องฉันรวมกันในหอฉันแห่งเดียว ทั้งเวลาเช้าและทั้งเวลาเพลไม่มีข้อยกเว้นนอกจากรูปใดที่อาพาธหรือไปฉันในกิจนิมนต์นอกวัดเท่านั้น สำหรับรูปใดที่อาพาธจะได้จัดอาหารที่ไม่แสลงต่อโรคไปถวายที่กุฏิและเฉพาะตอนเช้าก่อนแต่จะฉันพระสงฆ์และสามเณรทุกรูปจะต้องตั้งใจบำเพ็ญพุทธบูชาด้วยการพร้อมใจกันถวายอาหารที่จะฉันนั้นแก่พระพุทธเจ้าก่อน แล้วกำหนดเวลาเพื่อลาต่อจากนั้นจึงฉัน เมื่อเสร็จภัตกิจแล้วทุกครั้งต้องอนุโมทนาโดยไม่คำนึงว่าจะมีผู้กรวดน้ำรับพรหรือไม่ก็ตาม ไม่ถือเป็นเหตุให้เว้น เพราะถือเคร่งครัดเป็นธรรมเนียมว่าจะต้องอนุโมทนาให้ทานที่ชาวบ้านได้บริจาคแล้ว แม้แต่จะเป็นอาหารที่รับบิณฑบาตได้มาก็เช่นกันต่อจากนั้นพวกเด็กศิษย์วัดก็รับประทานอาหารรวมกันทุกคน หลังจากที่พระเณรฉันเสร็จแล้วที่หอฉันนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นศิษย์ของพระหรือของเณรรูปใดทั้งสิ้นอาหารที่ได้จากการบิณฑบาตตอนเช้านั้นจะต้องนำรวมกันทั้งหมดที่หอฉัน และจะมีศิษย์วัดรุ่นตัวสักหน่อย โดยมีสามเณรควบคุมอีกชั้นหนึ่งเป็นผู้จัดอาหารชนิดใดที่พิจารณาว่าไม่เหมาะที่จะค้างไว้ถึงมื้อเพล เพราะจะบูดเสียก็จัดถวายให้พระเณรฉันในมื้อเช้าส่วนอาหารชนิดใดเก็บไว้ฉันในมื้อต่อไปได้ก็เก็บไว้เพื่อจัดถวายพระเณรในมื้อเพล และเมื่อพระเณรฉันเพลแล้วอาหารที่เหลือทั้งหมดนั้นพวกเด็กศิษย์วัดก็จัดแบ่งอีกโดยส่วนหนึ่งแบ่งสำหรับรับประทานตอนเพลและอีกส่วนหนึ่งที่พอจะเก็บไว้เพื่อพวกตนได้รับประทานต่อในมื้อเย็น และพวกเด็กศิษย์วัดทุกคนจะต้องช่วยกันเป็นเวรทำความสะอาดหอฉันจัดตั้งจานน้ำเย็นและกระโถนบ้วนปากของพระเณร ตลอดจนช่วยกันล้างภาชนะต่างๆและเตรียมไว้เพื่อใช้ในมื้อและในวันต่อไปอีกให้เป็นการเรียบร้อยทุกประการ สำหรับเรื่องกิจวัตรนั้นในวันปกติเวลาเช้าเมื่อพระสงฆ์สามเณรฉันเช้าเสร็จก็ประมาณแปดนาฬิกาหรือแปดนาฬิกาเศษครั้นเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที ต้องลงทำวัดเช้าในอุโบสถครั้งหนึ่งและเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็ลงทำวัดเย็นณสถานที่เดียวกันอีกครั้งหนึ่ง การทำวัดเช้าใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีส่วนการทำวัดเย็นใช้เวลาประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นาที เพราะมีการสวดมนต์บางบทต่อท้ายการทำวัดเช้าและทำวัดเย็นอีกด้วย และในเรื่องนี้ก็ถือเป็นกิจวัตรสำคัญอีกเช่นกันพระเณรทุกรูปต้องลงโบสถ์ทำวัดเช้าเย็นทุกวันจะขาดโดยไม่มีเหตุอันสมควรไม่ได้ สำหรับเด็กศิษย์วัดในวันปกติก็ต้องประชุมไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนที่หอฉันโดยมีพระที่มีอาวุโสสูงบางรูปในวัดผลัดเปลี่ยนกันช่วยควบคุมให้เรียบร้อย และบางคืนพระที่ควบคุมนั้นก็ได้ให้โอวาทอบรมสั่งสอนพวกเด็กศิษย์วัดเป็นบางเรื่อง แต่ถ้าเป็นวันพระการปฏิบัติกิจวัตรของพระสงฆ์สามเณรและพวกศิษย์วัดก็มีการเปลี่ยนแปลงจากวันปกติไปบ้าง ซึ่งจะได้นำมาเล่าในตอนต่อๆไป มีเด็กศิษย์วัดดอนบุญคนหนึ่งชื่อน้อยเด็กคนนี้อายุประมาณสิบสามปีเป็นเด็กที่รูปร่างสูงค่อนข้างผอมใบหน้าซื่อผิวเนื้อดำแดง แต่ท่าทางสุภาพเรียบร้อยและมีมารยาทน่าเอ็นดูพระเณรในวัดชอบเรียกใช้เพราะเป็นเด็กใช้ง่ายและทำงานได้ดีทุกอย่าง พระมหาชวนก็เคยเรียกเด็กคนนี้มาใช้หลายครั้ง และมีความพอใจที่เห็นว่าเด็กผู้นี้มีคุณสมบัติดีพิเศษกว่าเด็กวัดคนอื่นจึงมีความเมตตา แต่ก็ยังมีความประหลาดใจเพราะสงสัยในตัวเด็กชื่อน้อยนี้ที่มักแสดงให้ปรากฏเป็นประจำคือเด็กคนนี้ไม่ซุกซนไม่ชอบรวมเข้ากลุ่มพวกเด็กศิษย์วัดคนอื่นๆที่ชอบเล่นสนุกสนานในเรื่องต่างๆอันเป็นวิสัยของเด็กที่ยังมีอายุเยาว์วัยอยู่แต่เด็กชายน้อยมักชอบนั่งเงียบๆอยู่คนเดียวในเวลาว่าง และทอดสายตามองเหม่อไปทางหลังโบสถ์เสมอ คล้ายมีเรื่องต้องคิดหนักใจและลำบากใจซ้ำบางครั้งก็แสดงอาการทอดถอนใจใหญ่ เหมือนกับกลัดกลุ้มในเรื่องที่ตนนึกคิดนั้น และเรื่องที่เด็กชายน้อยไม่ซุกซนและไม่เข้าพวกเล่นกับพวกเด็กศิษย์วัดอื่นๆก็ไม่เป็นเรื่องที่ทำให้เพื่อนฝูงต้องเกลียดชัง แต่กลับมีเพื่อนเด็กศิษย์วัดด้วยกันสนิทสนมรักใคร่เด็กชายน้อยนี้ทั่วกัน เพราะเด็กชายน้อยมีนิสัยดียอมเสียเปรียบเพื่อนพูดจานุ่มนวลยิ้มแย้มกับเพื่อนทุกคนและไม่ยอมนิ่งเฉย พยายามช่วยเพื่อนทำงานทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ทั้งทั้งที่งานนั้นไม่ใช่เป็นเวรหรือเป็นหน้าที่ที่ตนต้องทำและบางครั้งศิษย์วัดต่อศิษย์วัดด้วยกันมีเรื่องทุ่มเถียงทะเลาะจนเกือบจะชกต่อยทำร้ายกัน เด็กชายน้อยก็ไกล่เกลี่ยโดยพูดจาอย่างมีเหตุผลจนพวกศิษย์วัดนั้นเลิกการทุ่มเถียงและเลิกมุ่งทำร้ายกัน ด้วยเหตุนี้เด็กชายน้อยจึงได้รับไมตรีจิตจากเพื่อนเด็กศิษย์วัดดอนบุญทั้งหลายโดยไม่มีเด็กวัดผู้ใดเกลียดชังเด็กชายน้อยเลย พระมหาชวนได้ซักถามประวัติของเด็กชายน้อยจากพระซึ่งเป็นผู้ปกครองของเด็กชายน้อยในตอนบ่ายวันหนึ่งก็ได้ทราบเรื่องราวของเด็กคนนี้ว่า เมื่อสามปีที่แล้วมีชาวบ้านหมู่บ้านดงยางตำบลหัวดงนี้พาบุตรมาบวชอยู่ที่วัดดอนบุญ ได้ได้ฝากเด็กชายน้อยเป็นศิษย์วัดด้วยเพื่อรับใช้พระของตน และเมื่อออกพรรษาแล้วผู้ที่มาบวชนั้นก็สึกออกจากวัดไปแต่เด็กชายน้อยได้อ้อนวอนขออนุญาตอยู่ในวัดนี้อีกต่อไป พระที่เป็นผู้ปกครองเห็นว่าเป็นเด็กดีก็รับไว้ และเด็กชายน้อยก็เรียนหนังสือจนจบชั้นประถมปีที่สี่แล้วแต่เมื่อปีกลายนี้ แต่ไม่เห็นมีญาติคนใดมาขอรับตัวออกไปจากวัดเมื่อถามเด็กชายน้อยก็ตอบว่าพ่อแม่ตายหมดแล้ว เหลือแต่ญาติญาติที่อยู่แถวบ้านดงยางไม่อยากอยู่กับญาติอยากอยู่กับพระที่วัดชนิดต่อไปอีกก็ให้อยู่เรื่อยมาเพราะใช้สอยได้ดีทุกอย่างและยังเป็นเด็กเรียบร้อยว่าง่ายผิดกว่าเด็กศิษย์วัดคนอื่นๆด้วย เมื่อพระมหาชวนได้ฟังพระรูปนั้นเล่าประวัติย่อๆของเด็กชายน้อยจบแล้ว มีสีหน้าผิดไปกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดและคล้ายจะมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับเด็กคนนี้ที่ทำให้ต้องเกิดความสนใจขึ้นมาอย่างกระทันหัน เพราะพระผู้เป็นผู้ปกครองของเด็กชายน้อยสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ท่านเอนหลังพิงหมอนลงไปอย่างเต็มที่แล้วหายใจอย่างแรงเหมือนถอนใจใหญ่ใบหน้าซีดลงแต่ก็เพียงชั่วครู่เดียวเท่านั้นพระมหาชนก็กลับนั่งตัวตรง และมีสีหน้าท่าทางเป็นปกติและพูดสั่งพระรูปนั้นว่า ประเดี๋ยวคุณช่วยดูซิเจ้าน้อยว่างหรือเปล่าถ้าว่างไม่ได้ทำอะไรสั่งให้มาพบผมที่นี่ด้วย สักครู่เด็กชายน้อยได้ขึ้นบันไดกุฏิและคลานมาใกล้ๆพระมหาชวนและคุกเข่ากราบท่านลงสามครั้ง นั่งพับเพียบประนมมือถามท่านว่า หลวงพ่อเรียกผมหรือครับ เออพระมหาชวนตอบพร้อมกับพยักหน้าแล้วเพ่งสังเกตรูปร่างของเด็กชายน้อยด้วยความตั้งใจ หลวงพ่อมีธุระอะไรจะใช้ผมหรือครับ เด็กชายน้อยถามขึ้นอีก ไม่มีธุระอะไรหรอกน้อยแต่อยากจะคุยกับเจ้าสักหน่อยนั่งให้สบายเถอะไม่ต้องกลัวฉันหรอก พระมหาชนกล่าวเพื่อให้เด็กชายน้อยไม่ต้องเกิดความวิตกและไม่ต้องกังวลใจที่อยู่ๆท่านก็สั่งเรียกให้มาพบโดยเฉพาะ และเมื่อพิจารณาเห็นว่าเด็กชายน้อยนั่งสงบเป็นปกติแล้วก็ได้เริ่มถามว่า น้อยพ่อแม่ของเจ้ายังอยู่หรือว่าตายแล้ว เด็กชายน้อยก้มหน้าและตอบช้าๆด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือว่า พ่อแม่ของผมตายหมดแล้วทั้งสองคนครับ อ๋องั้นเหรอ พระมหาชนอุทานด้วยความเห็นใจและเตรียมจะถามต่อ แต่เห็นเด็กชายน้อยยังนั่งก้มหน้าคล้ายจะร้องไห้ เมื่อพูดถามถึงพ่อแม่ จึงหยุดอยู่ชั่วครู่หนึ่งก่อนและได้ถามต่อไปว่า พ่อแม่ของเจ้าตายตั้งแต่เมื่อไร นานหลายปีแล้วครับ เด็กชายน้อยตอบสั้นๆและร้องไห้ออกมาจริงๆเพราะสะกดใจไว้ไม่อยู่ พระมหาชวนรู้สึกสงสารและเกรงไปว่าเด็กชายน้อยจะคิดกลัวและเข้าใจผิดว่าจะต้องถูกไล่ให้ออกจากวัดจึงพูดปลอบว่า น้อยทำใจให้สบายไม่ต้องกลัวว่าฉันจะไล่เจ้าออกจากวัดหรอกเด็กดีๆอย่างเจ้าอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักและพอใจ ที่ฉันเรียกมาถามวันนี้ก็เพราะอยากจะรู้เรื่องของเจ้าให้ละเอียดจะได้ช่วยเหลือเจ้าให้ถูกเรื่องเท่าที่จะทำได้เจ้าจงเล่าเรื่องของเจ้าให้ฉันรู้ตามตรงเถิด คำพูดของพระมหาชวนเป็นถ้อยคำที่เจือด้วยความเมตตาธรรมอันบริสุทธิ์ทำให้เด็กชายน้อยเกิดความดูดดื่มและประทับใจเป็นที่ยิ่งเพราะแม้ตนเองจะยังมีอายุน้อยและเป็นเด็กอยู่ก็มีสัญชาตญาณตามที่ติดตัวอยู่ทำให้รู้สึกว่าพระมหาชวนได้พูดด้วยความรัก และมีความหวังดีต่อตนอย่างแท้จริงเด็กชายน้อยถึงได้เล่าเรื่องของตนและเรื่องของพ่อแม่ตนให้พระมหาชวนทราบตั้งแต่ต้นจนจบโดยไม่ปิดบังท่านเลยว่า พ่อของเด็กชายน้อยชื่อชั้นเป็นผู้มีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่บ้านนามะตูมตำบลนามะตูมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี มาได้ภรรยาชื่อพวงซึ่งเป็นแม่ของเด็กชายน้อยแม่พวงเป็นคนบ้านดงยางตำบลหัวดงนี้เอง แต่เป็นกำพร้าเพราะตาและยายของเด็กชายน้อยซึ่งเป็นบิดาและมารดาของแม่พวงได้ตายไปหมดแล้ว และแม่พวงเป็นลูกคนสุดท้องของตายาย มีพี่ชายสองคนอยู่ที่บ้านดงยางเช่นกันและพี่ของแม่พวงซึ่งเป็นลุงของเด็กชายน้อยก็ยังมีชีวิตอยู่ทั้งสองคน พ่อของเด็กชายน้อยก็เป็นคนจนแม่ก็เป็นคนจนซ้ำก็ยังเป็นกำพร้าอีกด้วยเมื่อพ่อและแม่เริ่มรักกัน ต่างคนก็ต่างรู้ว่ายากจนด้วยกันทั้งสองฝ่ายแต่ก็ยังรักกัน จนต่อมาได้เสียเป็นสามีภรรยาแล้ว พ่อได้มาอยู่ที่บ้านดงยางกับแม่โดยปลูกกระต๊อบเล็กๆอาศัยอยู่ในที่ดินของลุงคนโต ได้ประกอบอาชีพโดยการเข้าป่าช่วยกันตัดไม้ฟืนและเผาถ่านแล้วนำออกมาขายกับร้านรับซื้อที่ตลาดหัวดง แม้พ่อกับแม่จะยากจนและต้องหาเลี้ยงชีพด้วยความลำบากแต่ก็รักใคร่ปรองดอง มีความเห็นอกเห็นใจกันอย่างดีจึงมีความสุขร่วมกันตามประสายาก พ่อกับแม่มีลูกสองคนเด็กชายน้อยเป็นลูกคนโตส่วนน้องของเด็กชายน้อยเป็นผู้หญิงขณะนี้อายุสิบปีเศษอ่อนกว่าเด็กชายน้อยผู้เป็นพี่สามปี เมื่อแม่คลอดน้องผู้หญิงแล้วก็ยังแข็งแรงดี จนต่อมาเมื่อเด็กชายน้อยมีอายุได้แปดขวบและน้องมีอายุเพียงห้าขวบเท่านั้นแม่ก็เริ่มป่วยพ่อและลุงทั้งสองคนได้พยายามช่วยรักษา อาการป่วยของแม่ก็ไม่ทุเลาแต่กลับทรุดลงทุกวัน หมอที่สุขาศาลาที่ไปรักษาแม่บอกกับพ่อว่าแม่เป็นไข้ป่าและอาการหนักมาก แล้วให้พาแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลในเมืองดีกว่าพ่อกับลุงก็พาแม่ไปรักษากับหมอที่ในเมือง เมื่อไปถึงโรงพยาบาลได้เพียงสองวันเท่านั้นแม่ก็ตาย พ่อกับลุงต้องช่วยกันเอาศพแม่ไปเผาที่วัดในเมืองแล้วห่อกระดูกแม่กลับมาบ้านแทนตัวแม่ ที่พ่อและลุงไม่เอาศพของแม่กลับมานั้นเพราะหนทางไปมาเวลานั้นลำบากมาก และพ่อก็ได้รักษาแม่จนหมดเงินที่อุตส่าห์ช่วยกันเก็บไว้เมื่อแม่ตายแล้วพ่อก็ยังอยู่ที่บ้านดงยางและประกอบอาชีพเข้าป่าตัดไม้ฟืนเผาถ่านออกมาขายเช่นเดิม แต่สังเกตได้ว่าพ่อต้องเหนื่อยมากและห่วงลูกทั้งสองคนที่กำพร้าแม่ตั้งแต่อายุยังน้อยอยู่อีกด้วย พ่อเคยพูดกับลูกๆเสมอว่า พ่อจะยอมเหนื่อยตั้งใจทำงานเพื่อได้เงินสักก้อนหนึ่งเอาไว้เป็นทุน แล้วจะหากินอย่างอื่นต่อไปจะเลิกหากินทางเข้าป่าเพราะต้องจากลูกๆไปเช่นนี้และไปครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งก็เป็นเวลาหลายวันหลายคืน พ่อคิดถึงเรื่องห่วงลูกจะนอนไม่หลับเลย ลูกๆได้ฟังพ่อพูดก็ดีใจเพราะอยากให้พ่ออยู่ใกล้ๆกับลูก พ่อเข้าป่าครั้งไรลูกทั้งสองคนต้องว้าเหวและคอยนับวันรอพ่อกลับบ้านทุกครั้ง พอพ่อกลับจากป่าลูกๆก็ต่างชื่นใจเพราะได้อยู่กับพ่อมีพ่ออยู่ด้วยกับลูกที่บ้าน แต่พ่ออยู่บ้านครั้งหนึ่งเพียงไม่กี่วันเลยยังไม่ทันจุใจของลูกพ่อก็ต้องเข้าป่าอีกแล้ว เข้าป่าแต่ละครั้งอย่างน้อยกว่าจะกลับบ้านก็ตั้งสิบวันขึ้นไป ดีแต่ว่าลุงทั้งสองคนยังเมตตาอยู่ยามที่อดอยากหรือหิวโหยลำบากก็พออาศัยพึ่งลุงได้ครั้งสุดท้ายพ่อจะเข้าป่าได้จ้างเกวียนจากหมู่บ้านตามเข้าไปด้วยหลายเล่มโดยพ่อบอกกับลุงลงและลูกทั้งสองคนว่า จะตัดฟืนและเผาถ่านแล้วขนออกมาขายมากที่สุดเพราะเข้าหน้าฝนแล้วฟืนถ่านขายได้ราคาดีในหน้านี้ แล้วพ่อจะเลิกเข้าป่าเสียทีลูกๆก็ดีใจเพราะต่อไปพ่อไม่ต้องเข้าป่าอีก จะได้อยู่บ้านกับลูกทั้งสองคนเพื่อลูกๆจะได้มีความอุ่นใจต่อไป แต่พ่อเข้าป่าครั้งนี้เหมือนจะมีลางสังหรณ์ พ่อได้แต่เวียนกอดและจูบลูกทั้งคนโตและลูกคนเล็กสอนลูกอย่างที่ไม่เคยสอนมาก่อนว่า ถ้าพ่อเป็นอะไรไปให้อยู่กับลุงที่บ้านดงยางนี้อย่าติดตามไปหาและไปพึ่งญาติของพ่อที่พนัสนิคมเลย เพราะไม่มีใครจะเลี้ยงลูกและรักลูกจริงหรอกและพ่อก็ร้องไห้ ทำให้ลูกทั้งสองคนต้องร้องไห้ตามไปด้วยและไม่สบายใจในการเข้าป่าในครั้งนี้ พ่อเข้าป่าไปได้สักเจ็ดวันพวกเกวียนที่ไปกับพ่อด้วยก็กลับมาถึงบ้านดงยางแต่พ่อไม่ได้กลับมาด้วย คนที่มาได้เล่าให้ลุงฟังว่า พ่อถูกฟ้าผ่าตายขณะที่ตากฝนคุมเตาเผาถ่านอยู่ จะช่วยกันเอาศพออกมาก็เป็นระยะทางไกลหลายวันกว่าจะกลับมาถึงกลัวว่าศพพ่อจะเน่าเฟะเป็นที่ทุเรศจึงได้ตัดสินใจเผาศพพ่อแล้วกระดูกกลับมา เด็กชายน้อยเล่ามาได้เพียงเท่านี้ก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นจนเล่าต่อไปอีกไม่ได้ พระมหาชวนผู้นั่งฟังเรื่องของเด็กชายน้อยก็ต้องพลอยสะเทือนใจ เพราะมีความสงสารเด็กชายน้อยอย่างจริงใจเมื่อต้องได้รับทราบชะตากรรมอันน่าสังเวชใจของมารดาและบิดาของเด็กผู้นี้ เมื่อต้องได้รับทราบชะตากรรมอันน่าสังเวชใจของมารดาและบิดาเด็กผู้นี้จึงได้พยายามข่มใจเพื่อไม่แสดงความอ่อนแออันเป็นลักษณะแห่งความสงสารให้ปรากฏออกมา จนครู่หนึ่งเมื่อเด็กชายน้อยคลายความเศร้าโศกลงแล้วก็ได้รำพันกับพระมหาชวนว่า หลวงพ่อครับผมกับน้องมีสมบัติเหลืออยู่เพียงกระดูกพ่อและกระดูกแม่สองห่อเท่านั้นเอง ลุงสองคนได้ช่วยกันมาขอที่กับหลวงพ่อองค์เก่า แล้วก่อเจดีย์บรรจุกระดูกของพ่อและแม่ผมรวมกันไว้ในเจดีย์ที่ด้านหลังโบสถ์โน่นนะครับ เด็กชายน้อยพูดจบก็ชี้มือไปทางหมู่เจดีย์ด้านหลังอุโบสถให้พระมหาชวนมองตามนิ้วมือตนด้วย พระมหาชวนหันมองตามที่เด็กชายน้อยชี้มือไปแล้วต่างกันนั่งเงียบไปเฉยๆทั้งพระและทั้งเด็ก ครั้นพระมหาชวนสังเกตดูรู้ว่าเด็กชายน้อยมีจิตใจค่อยโปร่งกว่าเดิมแล้วจึงถามเรื่องราวต่อไปอีกว่า เมื่อพ่อตายอีกคนแล้วเจ้ากับน้องอยู่กันอย่างไร ผมได้อาศัยลุงทั้งสองคนครับผมอยู่กับลุงสอนซึ่งเป็นลุงคนโต ส่วนน้องผมอยู่กับลุงวาดซึ่งเป็นลุงคนเล็กลุงสอนและลุงวาดได้ช่วยเลี้ยงผมกับน้องผมต่อมาอีก และให้ผมกับน้องได้เรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดนี้ทั้งสองคนผมสอบได้ป สี่ มาปีกว่าแล้วแต่น้องผมยังเรียนอยู่ชั้นป สี่ ปีนี้ครับ เด็กชายตอบอย่างละเอียด พระมหาชวนจึงถามต่ออีกว่า แล้วทำไมเจ้าจึงเข้ามาอยู่เป็นศิษย์วัดล่ะเด็กชายน้อยตอบว่า เมื่อสามปีที่แล้วเขาบวชทิศพลหลานป้าพันป้าพันผู้นี้เป็นเมียของลุงสอนครับป้าพันได้ขอให้ลุงสอนนำผมมาฝากกับหลวงพ่อองค์เก่า เพื่ออยู่เป็นเด็กวัดคอยรับใช้ทิศพลเมื่อตอนบวช ผมก็เลยอยู่วัดเรื่อยมาทิศพลสึกแล้วผมก็ยังไม่อยากออกจากวัดครับ ลุงเจ้าเขาไม่ว่าหรอกหรือพระมหาชวนซัก เขาตามใจผมครับ ผมบอกลุงว่าชอบอยู่วัดเขาก็ให้อยู่ไม่ได้ว่าอะไร เด็กชายน้อยตอบตามที่พระมหาชวนต้องการทราบ น้อยทำไมเจ้าจึงชอบอยู่วัด พระมหาชวนตั้งปัญหาถามอีกเด็กชายน้อยยังไม่ทันตอบในทันทีโดยนิ่งคิดก่อนแล้วจึงตอบพระมหาชวนอย่างชัดถ้อยชัดคำว่า หลวงพ่อครับที่ผมชอบอยู่วัดเพราะรู้สึกว่าได้อยู่ใกล้กับพ่อแม่ที่ตายไปแล้ว และเวลากลางคืนก่อนนอนผมได้ไหว้พระสวดมนต์ทุกคืนพร้อมกับเพื่อนศิษย์วัดด้วยกันที่หอฉันพระเคยสอนพวกผมว่าเมื่อไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วให้ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลอันเป็นผลบุญให้แก่ผู้มีพระคุณแก่ตนทั้งหลาย เพื่อให้ท่านเป็นสุขเป็นสุขผมก็ได้อุทิศส่วนกุศลให้พ่อแม่ตลอดจนตายายและญาติทุกคนทุกคืนไม่ได้ขาดเลยตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวัดพระเณรท่านใช้สอยผมทำอะไรผมก็ทำเพราะคิดได้ว่าปฏิบัติท่านแล้วย่อมได้บุญถ้าได้มีบุญส่งให้พ่อแม่และญาติทุกคนให้มีความสุขเท่าที่ผมจะทำได้ ผมจึงชอบอยู่วัดไม่อยากออกไปจากวัด เพราะคิดว่าถ้าไปอยู่กับลุงก็จะไม่มีบุญส่งไปให้พ่อแม่และญาติๆเหมือนกับที่อยู่วัด และต้องห่างจากกระดูกของพ่อแม่ไปด้วยครับ คำตอบของเด็กชายน้อยที่ยกเอาความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ให้กำเนิดตนเป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้ชอบวัดและไม่อยากออกไปจากวัด ทำให้เกิดความชื่นชมเป็นที่ประทับใจของพระมหาชวนอย่างยิ่ง และเข้าใจได้ทันทีว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กดีจริงๆควรส่งเสริมและอุปการะอย่างใกล้ชิดเท่าที่ควร เพราะแสดงนิมิตแห่งความเป็นคนดีปรากฏอยู่อย่างชัดแจ้งโดยเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีประจำใจมั่นคง แม้จะมีอายุน้อยเพียงเท่านี้ก็ตามฉะนั้นพระมหาชวนจึงถามเด็กชายน้อยว่า เจ้าอยากบวชไหมถ้าอยากบวชฉันจะจัดการให้เจ้าได้บวช เด็กชายน้อยดีใจเป็นที่สุด ยกมือทั้งสองประนมระหว่างอกตอบออกมาทันทีว่า อยากบวชครับและอยากบวชต่อไปจนเป็นพระทีเดียวครับ ดีละถ้าอย่างนั้นเจ้าไปตามลุงของเจ้าให้มาพบฉันที่วัดเย็นวันนี้ก่อนเวลาทำวัดเย็น จะได้พูดจาตกลงกันเรื่องของเจ้าให้เรียบร้อย พระมหาชวนกล่าวในที่สุด เย็นวันนั้นเองนายสอนนางพันผู้เป็นลุงและป้าสะใภ้ของเด็กชายน้อยได้มาพบพระมหาชวนที่วัดดอนบุญ เมื่อได้ทราบความประสงค์ของเด็กชายน้อยที่สมัครใจจะบวชเป็นสามเณรและทราบเรื่องที่พระมหาชวนจะรับอุปถัมภ์หลานตนเมื่อบวชแล้วก็มีความยินดี ยอมอนุญาตให้เด็กชายน้อยบวชตามความประสงค์และตามแต่ที่พระมหาชวนจะได้จัดการต่อไป เฉพาะนางพันได้ฟังหลานชายของสามียืนยันแน่นอนว่าจะบวชเป็นสามเณรก็ดีใจจนน้ำตาไหล ลูบหลังลูบไหล่เด็กชายน้อยและพูดทั้งน้ำตา ดีแล้วหลานเอ๋ยตั้งใจบวชเรียนและแผ่ส่วนกุศลให้พ่อแม่ทุกเช้าค่ำเถิดผีพ่อผีแม่ของเองจะได้มีความสุขที่ได้รับส่วนกุศลจากลูก อีกไม่กี่วันต่อมามีการบวชนาคที่วัดดอนบุญโดยพระครูเจ้าคณะแขวงบางคล้ามาเป็นพระอุปัชฌาย์ เด็กชายน้อยก็ได้ขอเข้ารับการบรรพชาเป็นหางนาคด้วยและได้เปลี่ยนภาวะจากเด็กชายน้อยเป็นสามเณรน้อยสืบไป ตลอดเวลาที่ทำการบรรพชาสามเณรน้อยพอเด็กชายน้อยรับไตรสรณคมจบลงพระมหาชวนก็คิดตกลงใจทันทีว่า จะต้องพยายามอุปถัมภ์สามเณรน้อยรูปนี้ให้ได้ศึกษาปริยัติธรรมจนเป็นผู้มีความรู้ดีและปฏิบัติชอบเพื่อประโยชน์ทั้งแก่ตัวสามเณรน้อยเอง และทั้งแก่พระศาสนาสืบไป ข่าวเรื่องพระมหาชวนเจ้าอาวาสวัดดอนบุญได้ช่วยอุปการะเด็กศิษย์ผู้กำพร้าน่าสงสารให้ได้บวชเป็นสามเณร มีชาวบ้านที่รู้ประวัติของสามเณรน้อยต่างพลอยอนุโมทนาด้วยมาก แต่ถึงกระนั้นพวกสมุนของกำนันกล้าก็ยังพากันยกเอาเรื่องนี้ไปพูดให้พระมหาชวนต้องเสื่อมเสียทำนองว่า หาพวกผู้ใหญ่เข้ามาเป็นพรรคพวกไม่ได้แล้วจึงต้องเอาเด็กๆมาเป็นบริวารพวกพ้อง แต่เมื่อพระมหาชวนทราบเรื่องโดยมีผู้มาเล่าให้ฟังก็กลับหัวเราะฮือๆคล้ายได้ฟังเรื่องที่น่าขบขัน และไม่ได้พูดอะไรต่อในเรื่องนี้อีกเลยแม้จนคำเดียว